โอ้กำลังเข้ามาค่ะ กินข้าวยายเห็ดกับยายเห็ดข้าวให้ ซุมื้อเหมือนกัน นั่งผู้เดียวห้ามือก็อยู่กับหลานกับนั่นเพิ่น ก็คือบ่เห็นเฮาดอกเนาะดีใจได้ว่าเฮาสิมา ยายหนู เขาดูการ์ตูนอันนั้นอยู่ เมื่อกี้นี่เปิดไอ้ ฝาแฝด ก็ดูโทรทัศน์มั่งแล้วก็เล่นกับยายมั่งนะคะมันเขาจะได้ไม่นั่นบางทียายก็กดไป คันกดไปกอไก่ขอไข่เขาก็เบิ้งข้าวหนึ่งเขาก็มาเล่น ถ้าเบิ้งเราก็เปิดไปการ์ตูนตัวอื่นให้เขาจังซี่นะสลับเปิดสลับนั่นให้เขายุ่งสิล่ะ สิบ่ให้เขาเบิ้งแต่อย่างเดียว แต่ว่าโทรศัพท์นี่ยายบ่ให้เล่นเด้อนอกจากพ่อกับแม่เพิ่น ท่านอยู่กับพ่อกับแม่นั่น เพิ่นจังอันนั้น น้องเพชรกับน้องพลอยใครนอนดึกกว่ากันคะนอนพร้อมกันค่ะ เวลานอนเขาน้องเขาจะนอนพร้อมกันเมื่อคืนนี่นอนสี่ทุ่ม เมื่อคืนนี่สี่ทุ่มพร้อมกัน เราก็ ถ้าบ่นอนก็คือบ่นอนเลย หรือน้องเพชรน้องเพชรทำอะไร <laughs> น้องเพชรเล่นนะเล่นละคร อ๋อกินข้าวเหรอคะ โอ้น้องเพชรกินข้าวอร่อยไหมคะ โอ้โอ้กินข้าวโอ้โอ้โอ้ เล่นละเบื้องหนังเราเบื้องกันการ์ตูนเรามาเล่นเฮ็ดผู้เดียวเบื้องเลยเอา <laughs> นี่น้องเพชรนะคะ ฝุ่นพุงออกเพออยู่พุ่น เฮ้ย อุ้มบ่ไหวหรอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ เพชรพลอยโอ้โอ้นอนอนอ มานั่งหลังนั่งหลังให้ยายเนี่ย นั่งหลังให้ยายเนี่ย ปวดหลังเออ เอ้ย เอ้ยศอกใส่พร้อมพี่น้องปวดโอ้ยมีแห้งไหลโอ้ยศอกแหลมพร้อม โอ้ยศอกตั้งหัวโอ้ยสุดยอดเลยหลานข่อย อืออืออือ มีแห้งแท้นอเนาะ โอ้ยศอกตั้งโอ้ยศอกตั้งแขนโอ้ยโอ้ยไปศอกตั้งเพิ่นบ่ได้ ฮะ
มีแมวอยู่อ่ะ
แมวอยู่ใส่ละแม่
เอามันขึ้นมากินนี่หยังเมื่อคืนมันขี่ใส่หันไหม
ขี่ใส่ใส่ เออเออเออ
ไป
ใครทำ ขอโทษจ้า ยิ้มสวยๆให้คุณยายก่อนนี่เนี่ย เนี่ยขอ <laughs> เอาขอโทษคุณยายก่อนเลย อืมขอโทษจ้าขอโทษทวดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเข้าไปตรงนั้นไม่ได้ออกมา ออกมา อืม ทวดจ้า นี่เด็กทวดไหมผู้ใดถามหาทวด
เอางอกไหลเนาะสู่
อืมจะงอกแล้วเนาะตะข่อยก็ยังงอกเนาะข่อยก็เป็นลูกเจ้า
เบิ่ง เบิ่ง งอกให้งอก
ปุ้ง หาย
งอกไหล
อืม
จะงอกแค่
อืม มันเป็นตามกาลเวลา
มันเฒ่าแล้วเนาะ
มันเฒ่าแล้ว
โอ้ยเอวอยากเดี๋ยว
ปวด ปวด
เดี๋ยวนี้เอวอยากให้มันซื้อมันก็บ่ซื้อ พุ่น
คือพ่อจะเป็นสาวบ่
คือบอกว่าเอ้ยอย่าหยิบ
ขั้นตอน ขั้นตอนเอวซื่อ
เอาบีบเอ็นคอนี่ เข่งเข่งเอ็นคอ
เออเบิ่งเบิ่งนวดคอยายเอาศอกใส่เอาศอกใส่ยาย เฮ้ยเนาะเนาะเนาะ มันวนซะเหลือเกินดอก
เออแล้วบางเขาอยู่อีหยังแน่พุ่น เออสินตัวเก่านี่แหละ
นวดเสร็จนวดให้ยายก่อน ยาบ่ใส่ยาบ่ ใส่บ่
เวลาก็จังสิใส่ นี่ตา
ใส่ถึงอยู่บ่ ใส่ถึงยี่ตี แอนอรดีเหมือนคุณยายทวดค่ะ
หูหูตัวลูกหล่า
เหมาเหมาเดือน
อาจารย์
มีนาสามร้อยสี่สิบห้าบาท
อาจารย์มึงงามเห็นไทยแขกก็ หู
เหมาเหมานะคะจะได้เจอเผื่อเจอเต้าแฝดมั่งู
มันก็คอยว่าห
มานวดให้ยายหน่อยมาสอกใส่ยายให้เลยลูกมา
อืม หูตัว
มาดึงมาดึงมือข่อยแม่บ่เฮ็ดเจ้าบ้างนี่
ปุ่นเบิ่งบักหน่อยถ้ามันจริงแต่ปุ่นเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
สาวห้อยเตย
โอ้ บักกันนั้น
สาวหนูคนสวย
ปุ่นอยู่ในดอกบัวเอ้ว เก่งแต่ว่า
ทวดน่ารัก